แอบเห็นรายชื่อที่ส่งให้คณะกรรมการโอลิมปิกเกมเหมือนกันนะฮะชื่อน้องเพียวนำหน้าเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของทีมชุดนี้เลยหรือเปล่า
คือทุกคนไปตีความอะไรกันก็ไม่รู้ หนูยังไม่รู้เลย เอาจริงๆ ในวันที่รายชื่อออกมาค่ะ เราก็นั่งคุยกัน
อ่า
โค้ชก็ประชุมตอนเลิกซ้อม โค้ชก็บอกว่า
<chuckles>
ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหม ก็เลยมองหน้ากัน เห็นอะไร เห็นอะไรก่อน โค้ชก็เลยบอกว่ารายชื่อซีเกมออกแล้วนะ ก็แบบ อ้าวเหรอคะ คือแบบนักกีฬาก็คือยังไม่รู้อะไรเลย แบบ
อืม
คือเราแบบไม่รู้อะค่ะ คือตอนนั้นเราก็แค่ซ้อมซ้อมซ้อมไปก่อนใช่
ยัง ซ้อมๆกันอยู่เลย
ใช่ค่ะก็คือแบบไม่รู้เลยว่ารายชื่อเป็นยังไง
อ๋อ
ใครเป็นกัปตันทีม หรือใครติดหรือไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบยังไม่รู้นะคะ ก็รอ เขาเรียกว่ารอลุ้นไปพร้อมๆกันกับนักกีฬาแล้วกันค่ะ ว่าใครจะได้เป็นกัปตันทีมว่า
ถามน้องเพียวอีกนิดนึงก็ได้จริงๆแล้วน้องเพียวเนี่ยพี่มองดูแล้วอยู่ในข่ายที่อาจจะเป็นกัปตันทีมได้เลยนะถ้าหากว่าได้รับโอกาสเป็นกัปตันทีมเนี่ย
ค่ะ
เออ มั่นใจไหมว่าตัวเองจะทำได้ดีไม่แพ้พี่กิฟต์หรือว่าพี่หน่อง
หนูว่าชุดพวกเราอะค่ะ คือเราอะเล่นกันมานานมากค่ะ เล่นกันมาตั้งแต่ U23 ที่ฟิลิปปินส์เลยค่ะ ถ้าเกิดแบบใครที่จำรายการนั้นได้นะคะ คือเราแบบ จะว่ายังไงอะ เราเป็นทีมที่ปรึกษากันตลอดค่ะ เราไม่ได้แบบว่าหัวหน้าทีมคือ
อืม
main หลักอะไรขนาดนั้น คือเราปรึกษากันตลอด เราก็จะคุยกันตลอดว่า เออ พี่ชมว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะ เพียวเพียวว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไหม บอบอว่ายังไง พี่เตยว่ายังไง คือแบบทุกคนจะพูดกันตลอดว่าแบบเราทำแบบนี้ไหม เราปรับอย่างนี้ไหม เราอย่างนี้ไหม คือหนูมองว่าทุกคนเป็นหัวหน้าทีมหมดเลย
อืม
ตอนที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ
อืม
เราไม่ได้มองว่าแบบพี่ชมเป็นหัวหน้าทีม พี่ชมคือแบบ the best นะ ไม่ คือเรามองว่าทุกคนสามารถพูด สามารถแบบแชร์ทุกๆอย่างร่วมกันได้ เพื่อที่จะทำให้ทีมเราดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หนูเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ถ้าสมมติว่าตัวเองได้เป็นจริงๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะแบบเราจะทำได้ดีไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาทุกอย่างที่เรามีปัญหา เราก็จะคุยกับเพื่อนในทีมอยู่แล้ว เราจะคุยกับพี่เขาอยู่แล้วว่าแบบ
อืม
เออ หนูว่าเราลองแบบนี้ไหม เรามาปรับเป็นอย่างนี้ไหม คือทุกคนแบบคุยกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่าแบบเหมือนทุกคนอะสามารถนำกันได้หมด
ครับ
ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งนำแล้วเราตาม
อืม
แต่กลายเป็นว่าทุกคนอะนำแล้วแบบไปพร้อมๆกันมากกว่าค่ะ
อ่านะฮะเหมือนรุ่นพี่เจ็ดเซียนที่เขาแบบอาจจะมีพี่กิฟต์เป็นกัปตันทีมตอนแรกๆแต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ นำทีมได้ ทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ